รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบ strong word ผู้ที่มีอคติกับมันไม่ควรดู สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกมอะไรวะเกม by Jim Bonacci นะฮะ Bonacci เดี๋ยวก่อน Divine Intervention นะฮะ อ่านยากไว้เฮียตัวหนังสือแบบนี้นะฮะ โอ้ เกมมาจากค่ายของ Happy Wheel อะครับผม Happy Wheel เล่นไม่ได้ผมก็เลยมาเล่นนี้ โอ้ The Lord above เอ้ย Oh Lord above The city is Turmoil <laughs> yeah the devil has risen from Lucifer is gaze and the weak work among us fuck damn it the demon have I will take it a soul and fridge After 1 hour, the city. Brufal is really all in the bird. Oh, ฉันพร้อมแล้วพูด Father, give unto me a sign. Reveal to me the part of the อะไรก็ไม่รู้ Returnees Such yet I made you work it the fuck damn it ไปเหอะไปเหอะมึงอะไปไปเริ่มเล่นเมื่อกี้รอบหนึ่งอู้ยอุตส่าห์จะหาสักหน่อยแม่งเอ้ยกูไปกดคัดตอนไหนไม่รู้นะฮะ เฮ้ย นั่นคือ ได้เวลาแล้วนะ เปิดมาสักหน่อยแล้วกัน ของดีนะเนี่ยจากพระเจ้าเนี่ยกระสุนไม่จำกัดนะเฮ้ย <laughs> ของดีจากพระเจ้าทำตาแววเชียไอ้เหี้ย Thank you Lord Your wisdom is fuck แครกแคก คิกคิก โอเคฉันพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลย The day of reg is the red fuck play ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ย ฉันพร้อมที่จะจัดการ devil แล้วนะ ฉันคือบาทหลวงแห่งลอนดอน Fuck <laughs> มาถึงแม่งกูตายเลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยทำไมเก็บอื่นวะไอ้เหี้ยแอะ เหี้ย เดี๋ยว ตายครบ3รอบมันจะหยุดเดี๋ยวแอะ ไม่ตายเลยไอสัตว์กูสายยิงลูกตาทั้งสองข้างแล้วกูโคตรแม่นเลยยิงลูกตาโดนทั้งสองข้างเนี่ย น่าจะต้องไปปรับ option นะฮะเพราะว่าแค่นี้โปรแกรมอัดวิดีโอของผมมันก็กิน CPU ไปโคตรเยอะแล้วฮะ โอเคกลับมา option ใหม่นะครับผม option จาก High ไป Medium นะฮะ เล่น Low เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะฮะภาพมันจะแตกๆนะฮะ Easy แล้วกันฮะเอ้ย Normal ดีกว่านะ โอเคส่วน Cheese ไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะเพราะเราไม่ใช่พวกกากนะฮะ โอเค let's go guys I'm ready to kill the devils. ว้า เอ้าแหลกที่ไหนเนี่ย ตายเฉยเลย มาฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะตายเหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรนะขอแก้ตัวขอแก้ตัวฉันขอแก้ตัวในรอบนี้แดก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 ไปแดกไปแดกไปแดกกระสุนไปเหี้ย แต่กูไม่ใช่นะเงินด้วยซ้ำ พี่ อะไรเหรอ เล่นอีกสักรอบสองรอบแล้วกันละกันนะแม่งเกมนี้แม่งเฮียโคตร นะครับอ้าวเกมแหลกไอสัตว์เกมอืดเลยมึงอ้าวเกมอืดเลยมึงเดี๋ยว โอเค let's go guys โอ้เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันยากยิ่งนี้เอาเดี๋ยว เอ้ยไอเด็กนี่แม่งหาลักชิบหาย กีดาพ่องอะ แบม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 ลงไปนอน เฮ้ what the
Look what I found! It can help you!
yes thanks <laughs> ดูแม่งยิง ดูแม่งยิงปืนดิ โอเค ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ย โอ้ยเดี๋ยว
Over
Game over เอ้ยยังไม่ over เนี่ยว่ะเหลืออีก life หนึ่งนะฮะ ลงไปนอนเหลืออีกตัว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 เออลงไปนอน นะฮะบอสบอสบอสมาแล้วนะ ว้ายเกือบ พี่ฉันพร้อมที่จะยิงเจ้าตายแล้วนะมือมือมือเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เย้
Over here! Look what I found!
ว้ายเดี๋ยว
Help you!
ทำไมมึงไม่เจอวะ Yes yeah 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 I'm rock ยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> มา โอ้ย เกมมันจบแล้วเพื่อนเอ๋ยฉันคือบาทหลวงที่ใช้ไม่ได้เรื่องเลยช่วยคนก็ไม่ได้แถมยังมาตายด้วย สัตว์ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหมด part นี้ part เดียวแหละใครจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะฮะ เวอร์เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เกมแปะไว้ใน description นะฮะตรง description ก็ตรงใต้คลิปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ขอคัดไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับรอคลิปอัปเดตนะจ๊ะมา